<laughs> นะครับนะเขาบอกว่าเป็นเทพนะครับอืมนะครับลุงมงคลก็งืดหลายนะครับเนาะ นะครับแล้วเดี๋ยวนี้เป็นเป็นเป็นยังไงมายังไงนะครับหมดที่บอกว่าเป็นเทพเป็นผู้วิเศษวิโสน่ะนะครับแล้วเขาบอกว่าพูดค่ะแต่ละครั้งไม่เหมือนกันนะพวกเขาออกมาแก้ต่างกันหรือยังนะครับวงแหวนรอบนอกนะครับทำไมพูดแต่ละครั้งไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมเอามาอธิบายให้ เอฟ ซี ได้ฟังไหมไม่เคยได้เอาเอาไม่เคยเอามาอธิบายให้ เอฟ ซี ฟังเลยนะ นะครับพวกนี้ไม่เคยเอามาให้ อธิบายให้ เอฟ ซี ฟังเลยนะทำไมนะครับจำเลยพูดไม่เหมือนกัน แต่ละครั้งอ่ะนะครับเห็นไหมล่ะนะครับถ้าใครได้ติดตามลุงมงคลมาตั้งแต่ต้นก็คงจะรู้นะครับบางคลิปนะครับลุงมงคลยังไม่ได้ลบนะนะครับลุงมงคลอธิบายไปหมดแล้วนะครับมาว่าทำไมนะครับถึงพูดไม่เหมือนกันแต่ละครั้งนะครับนั่นก็คือการพูดให้กำลังใจกับ เอฟ ซี เขานะครับเห็นไหมล่ะนะครับจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วนะครับอ่านะครับนึกไปนึกมานะครับโอ้ยนะครับโอ้ยมาเกินไปนะครับเห็นไหมนะพูดแต่ละครั้งไม่เหมือนกันนะ นะครับนะนะครับไปพูดบนเขาอย่างหนึ่งเห็นไหมนะครับพูดบนเขาอย่างหนึ่งพูดนะครับ ล่างล่าง ข้างล่างก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะเห็นไหมนะครับเหมือนเหมือนเหมือนจำเลยที่สองอ่ะนะครับนะเขาเขาไปพูดอะไรที่ว่านะครับอ่านะครับเออนะครับว่านะครับคนร้ายเขาก็ใจดีนะนะครับเออเขาเอาน้องนะครับเห็นไหมเอาน้องขึ้นไปไว้ข้างบนน่ะนะครับเออใจดีว่าเอารองเท้าเอาเสื้อผ้าเอาอะไรไปวางไว้นะครับเออคนร้ายเขาคงไม่ตั้งใจนะครับเห็นไหมล่ะเออคงไม่ได้ตั้งใจกระทำนะครับคงไม่ได้ตั้งใจทำอ่ะนะครับเห็นไหมนะเออนางรู้หมดเลยนะนะครับเขาเรียกว่าผีบ่งปากทั้งสองคนนะครับทั้งสองคนผัวเมียเลยนะนะครับเออผีบ่งปากนะครับผีบ่งปากให้นะครับให้ให้พวกเราได้ได้ได้มากลับมารู้อ่ะนะครับจริงๆแล้วนักข่าวเขาก็รู้กันนะครับนะแค่พูดอย่างนั้นนักข่าวเขาก็อ๋อเอ๊ะนะครับแล้วทำไมต้องพูดเอ่อทำไมต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต้องพูดแบบว่านะครับเออนะครับเขาไม่ตั้งใจนะแต่เขาก็ไม่ถาม ไม่ถามต่อนะครับไม่ถามต่อนะครับ เพราะว่านะครับนักข่าวเขารู้รู้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับเขารู้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับนะทำไมเขาไปเกาะติดจำเลยนะครับนั่นแหละทำไมเขาต้องไปเกาะติดจำเลยเพราะนักข่าวเขารู้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับรู้ก่อนหน้านั้นแล้วว่าเจ้าหน้าที่ ตำรวจของเขาเนี่ยนะครับก็สงสัยมานานแล้วสงสัยตั้งแต่นะครับตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยนะนะครับตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยนะนะครับเขาสงสัย นะครับเออ นะครับชอบลุงมงคลพูดคำว่านะครับอิ้วนะครับนางป้าเรนูนะครับนอว่าอ่าอ่าอิ้วนะ นะครับเออนะครับนะนะครับรบกวนส่งสติกเกอร์สองดวงนะพอค่าเป็นเพื่อนนะครับนะ นี่แหละนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับเเรื่องของจำเลยนะครับทั้งสองเนี่ยนะครับนะนะครับพฤติกรรมในด้านคำพูด มันก็พากันไปเกินครึ่งแล้วนะ นะครับถ้าคนที่เขาทำกฎหมายรู้เรื่องกฎหมายทำเกี่ยวกับระบบกฎหมายเป็นทนายความนะครับเป็นอัยการเป็นทนายความเป็นผู้พิพากษาเนี่ยนะครับนะเขาก็จะรู้นะครับถ้าพูดอย่างนี้นะครับโดนแน่ นะครับเขารู้เลยนะครับนักข่าวเขาก็ทำเขาก็นะครับอ่านข่าวมาเยอะนะครับเออถ้าพูดอย่างนี้พูดไม่เหมือนกันนี่ซวยเลยนะนะครับเออนะครับเห็นไหมซวยเลยนะนะครับแม้แต่นะครับเห็นไหมนะของครูจอมทรัพย์ครั้งเดียวแค่นั้นนะนะครับพูดออกสื่อครั้งเดียวแค่นั้นนะครับโดนเลยนะครับเห็นไหมนะ นะครับโดนเลยนะครับเออพูดออกก็แค่ประโยคเดียวนะนะครับไปโดนซักในอ่ะในชั้นศาลโดนเลยนะครับแค่ประโยคเดียวนั่นแหละ นะครับประโยคเดียวก็นะครับติดคุกได้นะนะครับเออพอเขาซักไปซักมาไม่มีทางออกอ่ะนะครับเออพอซักพอโดนซักมาถ้าไม่มีอาทางออกเนี่ยเขาถือว่าแพ้แล้วนะ นะครับเออไม่มีทางออกอ่ะเถียงต่อไม่ได้อ่ะ นะครับเออไม่มีอาทิไม่มีเหตุผลที่จะอธิบายอ่ะ นะครับเอออธิบายมาแบบไม่มีเหตุผลน่ะเถียงข้างๆครูๆนะครับเออเถียงข้างๆครูๆอย่างเงี้ยนะครับก็คือนะครับเขาเขาเขาก็ไม่ถามต่อแล้ว นะครับเขาก็ไม่ถามต่อนะ นะครับเออไม่ถามต่อ เขาก็ให้ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับตัดสินไปเลยตัดสินเองนะครับเนาะเห็นไหมล่ะนะครับแล้วจำเลยมันจะรอดเหรือแค่คำพูดมันก็ไม่รอดแล้ว นะครับอันนี้นะครับยังไม่เปิดหลักฐานนะ นะครับยังไม่เปิดหลักฐานถ้าเปิดหลักฐานมันจะขนาดไหนนะครับร้อยหกสิบสองชิ้นนะ นะครับเยอะไม่เยอะล่ะครับ เห็นไหมล่ะร้อยหกสิบสองชิ้นนะครับเยอะไม่เยอะนะครับอืมนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องลุงมง